จริงหรือเท็จ นั่งนิ่งนั่งนาน ไม่ค่อยเคลื่อนไหว เพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิต ป่วยโรคหัวใจ likenee ดอทคอม ได้ไปหาคำตอบมาฝากท่านผู้ชมแล้วค่ะ ไปรู้จักกันเลย สวัสดีค่ะ พบกับ likenee ที่นี่มีสาระดีๆมาฝากกันค่ะ ได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกองกิจกรรมทางกายเพื่อสุขภาพกรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้น เป็นข้อมูลจริง เมื่อนั่งเป็นเวลานานเลือดจะไหลช้าลง และกล้ามเนื้อจะเผาผลาญไขมันน้อยลง ทำให้กรดไขมันอุดตันหัวใจง่ายขึ้น จากผลการวิจัยพบว่าความเสี่ยงของการเสียชีวิต และโรคหลอดเลือดหัวใจ และที่สำคัญในกลุ่มผู้เข้าร่วมที่นั่ง หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวัน เพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับผู้ที่นั่งน้อยกว่า สี่ ชั่วโมงต่อวัน คนที่นั่งมากกว่า แปด ชั่วโมง พบว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ผลกระทบต่อสุขภาพ พฤติกรรมเนือยนิ่ง คือ การอยู่นิ่งๆเกิน สอง ชั่วโมง ไม่นับรวมการนอนหลับ เช่น การนั่งทำงานเป็นเวลานาน การนั่งเล่นโทรศัพท์มือถือ การนอนดูทีวี ซึ่งพฤติกรรมเนือยนิ่ง เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคอ้วน โรคเบาหวาน และโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ เพื่อการลดพฤติกรรมเนือยนิ่ง ให้ลุกเปลี่ยนอิริยาบถจากท่านั่ง ด้วยการเดินไปมา การยืดเหยียดร่างกาย หรือนอนราบทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนะคะ ดังนั้นนั่งนิ่งนั่งนาน ไม่ค่อยเคลื่อนไหว เพิ่มความเสี่ยงเสียชีวิตป่วยโรคหัวใจ เป็นข่าวจริง แชร์ต่อได้ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้รับข้อมูลข่าวสารจากสาธารณสุขชัวร์ กรมอนามัย สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป likenee ดอทคอม ขอขอบคุณค่ะ